หุ้นไทยนี่ก็ยื้อไปยื้อกันมาแถวๆ หนึ่งพันสองร้อย จุดนี่แหละครับ อาจจะต้องตามกันไปว่าวันนี้จะยืนได้หรือเปล่านะครับ ส่วนหุ้นรายตัววันนี้ Stock of the Day จะชวนคุณผู้ชมไปคุยตัว COCOCO นะครับ เห็นว่าช่วงนี้ต้นทุนมะพร้าวเนี่ยปรับตัวลดลงแปลว่ากำไรของบริษัทจะเพิ่มขึ้นมาหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณอดิศักดิ์พรหมบุญครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยของบล.บียอนด์ครับ สวัสดีครับพี่
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณเฉลิมพรครับ
ครับ หยิบ
สวัสดีครับท่านนักลงทุน
หยิบตัวน้ำมะพร้าว COCOCO มาแปลว่าช่วงนี้น่าสนใจเหรอครับ ขอไอเดียก่อนว่าทำไมถึงหยิบมา
พอน่าสนใจครับ คือจริงๆเนี่ยในในด้านรายได้เนี่ยไม่ไม่มีปัญหาเลยนะ โตตลอด
ครับ
โตต่อเนื่องนะ
อืม
demand จาก จากจีนจากทั่วโลกนี่แข็งแรงมากนะครับ
ฮะ
แต่ว่า มาสะดุดนิดหนึ่งตอนต้นต้นปีเนี่ยราคามะพร้าวเนี่ย
อืม
ขึ้นไปสูงมาก ขึ้นไประดับ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็กระทบ margin ลงจากระดับประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือต่ำกว่า
อะฮะ
ยี่สิบ
อืม
นะครับ เราจะได้เห็นแล้วในไตรมาสหนึ่งที่กำไรระดับประมาณ สองร้อย กว่าล้านเนี่ยเหลือแค่
ครับ
ห้าสิบหกสิบ ล้านเองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะ
ครับ
แล้วก็พอเราติดตาม ต้นทุน มะพร้าวเนี่ย ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ฮะ
ลง เริ่มลงมาตั้งแต่ปลายไตรมาสหนึ่งนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยก็ ลงมาจาก จากระดับประมาณ ขอโทษนะขอเปิดกราฟดูก่อนนะฮะ
ได้เลยครับ
จากประมาณ
มีกราฟน้ำมะพร้าวด้วยเหรอ โอ้ <chuckles> เออ
มีฮะ ได้ได้ได้แชร์หน้าจออยู่นะฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเป็นบุญตาหน่อยว่ากราฟกราฟมะพร้าวเป็นยังไง
<laughs> อ่าเนี่ยครับ
เออ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนต้นปีเนี่ยขึ้นทั้งตัวมะพร้าวน้ำหอมและมะพร้าวขูด
เออ
นั่นหมายความว่าต้นทุน ที่ไปผลิตมะพร้าว
ครับ
น้ำมะพร้าวและต้นทุนที่ไปผลิตกะทิขึ้นทั้งคู่เลย
กะทิก็โดน อ่า
นะขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ ขึ้นไประดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่
ครับ
ทีนี้ สิ่งที่ที่เห็นเนี่ยนะครับ
อืม
ปรากฏว่าเออพอมาสักปลายไตรมาสเนี่ยเริ่มลงลงมาก็นิ่งโอ้พอเดือนห้าเดือนหกนี่ลงยาวเลยครับลงมา
ครับ
แบบ จากสี่ร้อยกว่า
อืม
บาทต่อถุงถุงหนึ่งก็ประมาณสิบลูกครับตอนนี้เหลือสองร้อยหกสิบ
อืม อ๋อ
ลงเยอะมากนะครับแล้วแล้วถ้าเกิดเราดูเนี่ยต้นทุนตรงนี้มันใกล้เคียงกับสมัย
อ๋อ โอเค
ช่วงปีสองพันยี่สิบสี่ละนะครับก็
ช่วงที่ถูกๆเลย อืม
อ่าเพราะนั้นเราก็คิดว่าไอ้ตัว margin ของในน้ำมะพร้าวเนี่ยน่าน่าจะกลับมา
ครับ
ช่วยหนุนบริษัทนะครับอันนี้คือประเด็นหลักเลยนะที่เรา
อืม แต่มะพร้าวขูดไม่ลง
<laughs> ไม่ลงไม่ลงยังไม่ลงแต่ก็ก
เออแปลกดีนะ อืม
็โอเคก็ก็ไม่ลงก็ไม่เป็นไรแต่ตรงเนี้ยมันก็เป็นธุรกิจ
ครับ
อ่าหลักแล้วก็เป็นธุรกิจที่ที่ที่มีการขยายกำลังผลิต
ครับ
เพิ่มเติม
ครับ
ส่วนมะพร้าวขูดเนี่ยเอ่อผมเข้าใจว่าตัวโรงงานในฟิลิปปินส์เนี่ย
อืม
ที่เขามีต้นทุนถูกกว่าเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ที่อ่าบริษัทจะเริ่มเปิดอ่าดำเนินการเชิงพาณิชย์เนี่ยในต้นปีหน้าเนี่ยจะเข้ามาช่วยตรงนี้นะเพราะต้นทุนที่นู่นน่าจะถูกกว่าสัก
อืม ฮะ ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็จะหนุน margin ประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ งั้นแบบนี้งบไตรมาสสองคือราคามันเริ่มลงมาเราเห็นชัดเจนนะครับว่าลงมาตั้งแต่ปลายไตรมาสแรกเนี่ยแปลว่าไตรมาสสองก็ควรจะมีต้นทุนที่ดีขึ้นแล้วก็มีกำไรที่เพิ่มขึ้นน่ะสิ
ใช่ครับต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเราดูไว้ที่ประมาณอ่าหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาทนะครับ
ครับ
อ่าถ้าเกิดเราไปดู top line จริงๆเนี่ยโตดีนะยี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิว คิว
อะฮะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
นะอันนี้คือดูจากอ่าตัวของอ่ายอดส่งออก
ครับ
นะที่เราไปดึงข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์มา
ครับ
ว่ายังโตดีต่อเนื่องนะแต่ margin เนี่ยนะจากเดิมที่ประมาณยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย
อืม
แล้ว drop มาไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
ครับ
สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราคิดว่าไตรมาสสองเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่าเอ่อจะเริ่มเห็นผลบวกจากต้นทุนที่เริ่มลงนะครับ
อืม ฮะ
แต่ว่าด้วยภาวะสต็อกเนี่ยที่ที่เวลาสต็อกของเนี่ยมันจะมีฤดูที่ที่มันอ่าแพงแล้วก็ฤดูที่ถูกเพราะฉะนั้นเขาจะสต็อกพวกอ่า inventory พวกน้ำมะพร้าว freeze แช่แข็งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ
อืม อ๋อ
พอเยอะเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนอ่าที่สูงยังคาอยู่ในไตรมาสสองและไตรมาสสาม
ค้างอยู่ อาค้างอยู่ครับ อืม
แต่ว่าเราเข้าใจว่าอ่าในไตรมาสสี่เนี่ยจะได้รับผลบวกเต็มเต็มที่นะแล้วก็อาจจะเห็น
อ๋อ
กำไรเนี่ยกลับไปที่ระดับสองร้อยล้านบาทเหมือนปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
นะสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยได้ในไตรมาสสี่นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดผู้เชี่ยวชาญอย่างเขาทำน้ำมะพร้าวขายเขายังเขายังคาดการณ์สต็อกราคาไม่ถูกเลยแปลว่าราคาจริงๆมันผันผวนมากถูกไหมครับราคาเป็น commodity ที่ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยเหรอน้ำมะพร้าวเนี่ย
คือจริงๆในอดีตไม่ได้ผันผวนขนาดนี้นะครับ
อืม
ในอดีตนี่แบบอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะแต่ว่าปีที่ผ่านมานี่โอ้โหเป็นแบบจากสองร้อยไปสี่ร้อยครับเป็นเท่าหนึ่งอะ
ครับ เพราะอะไรอ่ะเพราะเพราะว่าอากาศไม่ดีหรือว่าจริงๆเพราะหลังๆคนกินน้ำมะพร้าวเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นมัน
demand มันเยอะมากหรือยังไง
เอ่อจริงๆผมว่ามาจากทั้งสองส่วนเลยคือ demand มันเยอะนะฮะ
อืม ครับ
อ่าโดยจากนักท่องเที่ยวเองหรือจากเอ่ออะไรจากการส่งออกก็ด้วยนะแต่ว่าสิ่งที่มีประเด็นอันหนึ่งที่ทำให้ผันความผันผวนเพิ่มขึ้นก็คือภูมิอากาศนะครับที่มันโลกร้อนเนี่ยผันผวนมากขึ้นนะมันก็ทำให้อ่ามีบางช่วงที่เอ่อปัญหา
ฮะ ครับ อืม ฮะ
ขาดแคลนนะ supply ออกมาน้อยนะผลผลิตออกมาน้อยแต่กลายว่าช่วงนี้ผลผลิตออกมาเยอะคือภาพเปลี่ยนจาก ปีที่แล้วเลยนะ
ครับ
จากต้นปีเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็เลยกลายว่าเออตอนนี้มะพร้าวนี่กลับมาอยู่ระดับปกติแล้วนะครับสำหรับตัวมะพร้าวน้ำหอมแต่แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมะพร้าวขูดขึ้นแล้วไม่ลงนะครับ
อืม อืม เออนั่นน่ะสิ <laughs> ปกติแล้วเขามีวิธีการ
<laughs>
manage ความผันผวนของราคาไหมครับหรือว่าก็อย่างที่พี่บอกก็คืออาจจะต้องมีการสต็อกมีการตุนไว้เพื่อเพื่อลดความผันผวนแบบนั้นเหรอ
ใช่ครับก็คือช่วงที่เราจะมีวิธี manage สองอย่างนะก็คือถ้าเกิดเป็นในประเทศก็คือ อ่าช่วงที่ราคาลงเยอะๆนะแบบช่วงเนี้ยก็อาจจะสต็อกพวกอ่าน้ำมะพร้าวแช่แข็งนะ freeze ไว้เลย
อืม อืม ครับ
ให้เยอะขึ้นนะครับแล้วพอช่วงเป็นทยอยใช้ในช่วงที่ราคามันสูง
อ่าฮะ
นะฮะก็จะทำให้อ่าต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยมัน มันถูกลงนะ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือนำเข้านะฮะนำเข้าจากต่างประเทศนำเข้าจาก
ครับ
อ่าฟิลิปปินส์นำเข้าจากอินโดนะครับก็ก็จะมาช่วยตรงนี้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะมีสูตรของเขาว่ารสชาติมันไม่เหมือนกันก็จะมี
อืม ครับ
อ่า อาร์ แอนด์ ดี นะทำให้รสชาติเนี่ยนิ่งว่า
อา
ใช้ส่วนผสมน้ำมะพร้าวที่นู่นที่นี่ได้เท่าไหร่
อืมอืมโอเคได้ผมว่าเรื่องของราคาต้นทุนอะโอเคมันเป็น commodity มันขึ้นขึ้นลงลงได้อยู่แล้วเป็นสินค้าเกษตรด้วยเนี่ยนะครับ งั้นไปดูเรื่องของธุรกิจเขาดีกว่าจริงๆยอดขายเขายังโตได้มากน้อยแค่ไหนถ้าไปดู top line
เนี่ยไปดู top line จะเห็นเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราไปดู เอ่อ นะแต่ละปีเนี่ยเราคิด
ครับ
shift ขึ้นมาตลอดนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย
อ่าฮะ
คือมันไม่มีตัดเส้นตัดกันเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อน้ำมะพร้าวหรือไม่ว่าจะเป็นส่วนของ coconut milk นี่คือกะทินะฮะ
ครับ
แล้วยิ่งมาดูผมแปลกใจมากเลยว่า
อืม
เออเขาเอาจีนเนี่ยนำเข้าเยอะมากนะครับไม่ทั้งในส่วนของน้ำมะพร้าวและส่วนของกะทิ
อืม
ไม่แน่ใจเขามีเมนูอะไรไปไปทำพวก หม้อไฟหม่าล่าที่ที่ใส่ น้ำมะพร้าวน้ำกะทิเพิ่มหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ อาจจะมีความนิยมกินกันไปขึ้นเรื่อยๆผมเห็นคนเขากินกะทิแบบกินกะทิแบบสดอ่ะหมายถึงว่ากินเป็นน้ำอ่ะคนคนจีนเนี่ยบางทีเขามีกินอะไรแปลกๆเหมือนไม่เหมือนเรา
ก็ ไม่ไม่ใช่แค่คนจีนนะผมไปติดตามในโซเชียลคนญี่ปุ่นก็มากินน้ำมะพร้าว
เออ ก็กินเหมือนกันใช่ไหมเออ
กินเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าผิดหวังแบบมันไม่เหมือนเขาคิดว่า
อืม มันจะข้นๆเป็นกะทิ
จะข้างในจะ ข้นแบบกะทิ
<laughs> โอเค
โอ้อ้าวเหรอ
เอออาจจะมีมีรสนิยมที่ที่อาจจะเป็นความชอบเขาแบบนั้นก็คือโตมาโดยตลอด
เป็นซะอย่างนั้นนะ เราแบบต้องหอมหวานมันขนาดนั้น
อืม
ครับ
แปลว่ายังไม่เห็นจุดพีค
ใช่ๆถ้าดูยอด
ยังไม่เห็นจุดพีค
ยอด อ่ายังไม่เห็นจุด peak ก็ยังยังยัง shift ได้อยู่ก็แสดงว่า demand แข็งแรงจริง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นหลักเนี่ยไม่ใช่เรื่องรายได้เลยประเด็นหลักคือต้นทุนที่ต้องมาบริหารให้ดีนะ
อืมครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเออในส่วนของมะพร้าวเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันลงมาแล้วใกล้ระดับเดิม
ฮะ
มะพร้าวขูดก็เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มมี อ่าโรงงานที่ฟิลิปปินส์เข้ามาก็น่าจะช่วย
อ่า
เอ่อ ช่วย ลดความเสี่ยงตรงนี้นะครับ
โอเคครับโรงงานฟิลิปปินส์นี้พี่อัปเดตนิดนึงครับเราจะเริ่มเห็นรายได้เขาเข้ามาอะไรช่วงไหนยังไงเมื่อไหร่นะครับ
จะเริ่มเข้ามาในช่วงต้นปีหน้าครับนะไตรมาสหนึ่งปี
ครับ
สองห้าหกเก้าครับ
อืมครับ และอย่างราคาน้ำมะพร้าวอ่ะผมก็รู้ว่ามันคงเดายากนะฮะในอนาคตมันก็จะมีโอกาสขยับขึ้นมาแบบนี้อีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนเราจะต้องจับหลักยังไงเวลาลงทุนในในบริษัทที่ต้นทุนมันผันผวนขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ครับ
ก็แน่นอนครับนี่เลยครับซอสตลาดไทยครับไปไป search ดูชื่อนี่แหละครับ
อืม
มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
จริงๆมันมีสองขนาดแต่ผมคิดว่าดูขนาดจัมโบ้ดีกว่านะ
อืม
อ่าก็จะเห็นความผันผวนได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะสะท้อนต้นทุนของบริษัทได้ดีกว่านะครับก็ไป
ครับ ครับ
search ดูว่าจะเห็นกราฟรายเดือนนะนี่จะเป็นตัวเลขรายเดือนอัปเดตเดือนต่อเดือน
อืม ครับ
จริงๆมันจะมีเป็นรายวันอยู่นะแต่พออยากได้ ย้อนหลังเป็นปีไงก็จะเป็นรายเดือน
อืม
จะเห็นภาพขึ้นมา ก็ต้องติดตามตัวนี้เป็นหลักนะครับ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะซื้อหุ้นนี้ตอน มะพร้าวแพงหรือมะพร้าวถูกกันแน่มะพร้าวแพงเนี่ยคนก็จะกลัวกันขายหุ้นออกมาเราอาจจะได้ซื้อที่ราคาดีหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วต้องรอให้ราคามันขึ้นก่อนแล้วค่อยซื้อตามก็ยังไม่สาย
เอ่อผมว่าถ้าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ทยอยสะสมได้เพราะเราเริ่มเห็นมันลงมานะฮะใกล้เคียงแต่ถ้าเกิด
ครับ
กลับขึ้นไปเกินสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่าอาจจะต้องระวังอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะฮะ
ครับ
อาจจะเป็นโซนที่บริหารจัดการยากแล้วนะฮะ
อืมครับแต่จริงๆในช่วงสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่ก็ราคาหุ้นก็ขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับพี่มองว่า
อ่าครับ
ยังไปได้ต่อถูกไหม
อ่าผมว่ายังไปได้ต่อครับเพราะว่าเอ่อยังตัวงบเนี่ยเรายังเห็นภาพของ การฟื้นตัวต่อเนื่องไปจนถึงอย่างน้อยไตรมาสสี่นะ
อ่าฮะ โอเคงั้นพี่ทำราคาเหมาะสมไว้เท่าไหร่บนหลักการอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เราทำราคาเหมาะสมไว้ที่ อ่า เก้าจุดแปด บาทนะต่อหุ้นนะครับซึ่งก็
ครับ
พี อี เราก็ใช้ใกล้เคียง พี ตลาดในอดีตนะก็คือสิบห้าเท่านะครับ
อืม
นะก็แล้วก็ใช้เนื่องจากตอนนี้เลย เลยกลางปีแล้วก็เลยใช้อ่า พี อี ของปีหน้านะปีสองหกนะ
อืม
ครับ
ครับ มีอะไรที่เป็นความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้ที่อาจจะต้อง mention ไว้บ้างไหมครับ
ก็สองสองส่วนเลยนะฮะก็เป็นส่วนของ เอ่ออย่างที่บอกว่ารายได้ไม่มีปัญหานะสิ่งที่ต้องระวังคือต้นทุนนะครับ
อืม ครับ
ก็คือต้นทุนมะพร้าวก็ติดตาม ถ้าสภาพอากาศผันผวน นะเป็นอ่า เอลนีโญอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็ลองดูส่วนมะพร้าวขูดเนี่ยก็
อืม ฮะ
เนื่องจากมันยังทรงตัวระดับสูงก็คงต้องไปดูว่าไอ้ตัวที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันยัง on time ไหมเข้ามาตามตามแผนไหมถ้าเกิดเลื่อนออกไปก็อาจจะกระทบ
ครับ
เรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนกะทินะฮะ
อืม
ก็จะมีแค่สองส่วนที่ต้องติดตาม
อืม ราคานี้มันมี ไซเคิล หรือมันมีวัฏจักรของมันไหมครับ หรือว่าโอ้โหมันมันมันขึ้นแบบคาดเดาไม่ออกเลย
จริงๆมันจะมีมีมีวัฏจักรของมันนะก็คือช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยราคาค่อนข้างลง
อืม
อ่า
ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าปีปีปีนี้ขึ้นขึ้นมาเยอะมากนะขึ้นมาเยอะกว่าในอดีตนะครับก็เลยอาจจะทำให้ภาพมันเปลี่ยนแปลงจากที่คิดนะครับ
อืม ครับ งั้นตัวนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนยังไงบ้างครับในมุมมองของพี่
ผมว่าเหมาะสำหรับระยะสั้นถึงระยะกลางนะก็คือเก็งกำไรอ่ะจนถึงอย่างน้อยก็ปลายปี
อ๋อ ครับ
นะเพราะปลายปีเนี้ยภาพมันคงคงเป็น
อืม อืม
เป็นเหมือนหนึ่งในปีหนึ่งคือราคามะพร้าวลงต่อ
อืม ครับ
จนถึงปลายปีแล้วก็เราไปลุ้นว่าปีหน้าอย่าให้ทำนิวไฮ
เออ
นะครับกับเอ่อชูดขึ้นไปแบบนี้ก็ให้ขึ้นไปสักไม่เกินสามร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่ายัง
ครับ อืม
ยังรับได้นะยังบริหารจัดการได้
อืม อืม เหมาะกับการเล่นเป็นรอบๆแบบนี้มากกว่า ก็คือถ้าสมมติว่าราคาน้ำมะพร้าวต้นทุนลงมาเมื่อไหร่ก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อแบบนั้น
ใช่ครับ
อ่า แต่ถ้าถือยาวๆมันอาจจะมีความผันผวนระหว่างทางค่อนข้างเยอะ เพราะว่าต้นทุนมันปรับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ถูกไหม
ก็ก็ถือได้แต่เราต้องต้องติดตาม
อืม
อ่าตัวอ่าราคาตลาดไทยเนี่ย
ครับ
นะ
Dividend พอจะมีน่าสนใจกับเขาบ้างไหม หรือว่าเน้นเป็น growth ไป
Dividend ยังยังยังอยู่ในช่วงลงทุนนะฮะเพราะว่าไปลงทุนในเอ่อที่นู่นอ่าที่ฟิลิปปินส์เกือบห้าร้อยล้านนะก็อาจจะยังเป็นหุ้น
ครับ
growth อยู่นะยังไม่ใช่อ่าหุ้นปันผลเต็มตัวก็เลยปันผลก็อยู่ประมาณ
ครับ อืม อืม
สองจุดห้า สองจุดเจ็ด
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าปีหน้าจะดูดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่า
อืม
เอ่อกำไรน่าจะกลับมาระดับปกติละ
ครับ พฤติกรรมผู้บริโภคมันจะมีโอกาสเปลี่ยนในอนาคตได้บ้างไหมครับ บางคนวันดีคืนดีคนอาจจะไม่ชอบกินน้ำมะพร้าวอีกต่อไปแล้วมันเป็นไปได้ไหม
ผมว่าเป็นไปได้นะแต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงอ่ะเพราะมันคงคงไม่ใช่ปรับปรับเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ครับ
คืออ่าด้วยด้วยภาพลักษณ์เนี่ยมันคล้ายๆกับทุเรียนนะ
อะฮะ
แต่ว่าอ่าก็คือมันจะเป็นสินค้าที่เหมือนกับอ่าราชินีก็เป็นเหมือนกับ
อืม
อ่า King and Queen นะของของผลไม้ที่เมืองจีนนะเหมือนเหมือนอ่าเป็นเป็นหยินหยางถ้าเขาพูดงั้นเพราะว่าเป็นของคู่กัน
อืม อืม ครับ อะฮะ อ๋อ โอเค
นะถ้าเป็นเป็นทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นเป็นความแบบอ่ารสชื่นชอบของของของชาวจีนนะด้วยทั้งรสชาติด้วยทั้งของ
อืม ครับ
เอ่อเป็นของฝากอะไรเงี้ยนะราคาก็เลยแพงแล้วก็มี
อืม
demand เข้ามาแต่ว่าก็จะเริ่มมีคู่แข่งจากประเทศอื่นแต่ว่าของเราก็ยังมีความเป็นนั่นแหละรสชาติดั้งเดิมที่ที่เป็นที่ทางชาวจีนชอบแล้วเราแล้วก็ด้วย
อืม ครับ
ตัวของ ทุเรียนมันจะมีข้อเสียอย่างคือเรื่องของ อ่าน้ำตาลเยอะแต่ว่าพอมาเป็นมะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกึ่งๆอาหารสุขภาพด้วยนะแล้วก็มันก็รสชาติไม่ได้
อื ม
อ่าร้อนแรงขนาดของทุเรียนเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดร้อนในก็เลย
อืม ครับ
คิดว่า
อ๋อโอเค
ยังหาอะไรมามาแทนยากอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะ
มันก็กินแล้วดีด้วยไม่ใช่เป็นสินค้าแบบแฟชั่นมากที่มันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วเรื่องคู่แข่งนี้ต้องห่วงไหมมีเจ้าอื่นๆอย่างบ้านเราเองก็มีเจ้าใหญ่ที่เขาไป
ใช่ใช่
list อยู่ในอ่าตลาดต่างประเทศด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องห่วงไหมเขาจะแข่งกันมากแค่ไหนครับ
ผมว่าแต่ละแต่ละเจ้าเขาจะมีจะมี มีช่องทางของตัวเองนะ
อืม
อย่าง COCOCO เองเนี่ยเขาจะมีความเป็น โอ อี เอ็ม สูงอยู่
ครับ
นะคือไม่ได้เป็น มีทั้งแบรนด์ของตัวเองแล้วก็มีทั้งแบรนด์ของลูกค้าที่สั่งไปผลิตเพราะฉะนั้นอ่าลูกค้าก็ไปทำตลาดในเมืองจีนทำอะไรแล้วก็มาสั่ง
ครับ อืม
อ่าที่ที่ COCO ผลิตนะส่วนอีฟเนี่ย
ครับ
เอ่ออาจจะมี เอ่อความผันผวนน้อยกว่าเพราะว่า ไม่ได้มีโรงงานเป็นของตัวเองแต่ใช้วิธี
อืม
ปั้นแบรนด์คล้ายๆกับ
อืม
อ่ามองแล้วอีฟเหมือนเป็น Apple ในอุตสาหกรรม
อา
น้ำมะพร้าวก็คือเขา
อะฮะ
เขาทำการตลาด
ครับ
แล้วก็
อืม
มาจ้างผลิตเอา
อืม
นะครับ
Margin อาจจะดีกว่าเสียดายไม่มาจดเมืองไทยนะ ไม่งั้น
อ่านะครับก็เขาได้ พี อี ดีกว่าต้องมองอย่างนั้น
<laughs> โอเคอ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้นะครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบคุณพี่อดิศักดิ์นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนสนใจลงทุนนะครับเน้นระยะสั้นถึงกลางก็แล้วกันสำหรับตัว COCOCO นะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับทีนี้ครับสวัสดี
สวัสดีครับ